ทำไมสุริยะถึงได้เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี ทำไมไม่เป็นภูมิธรรม วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้นางสาวแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราว ส่งผลให้ต้องมีผู้มารักษาการแทนชั่วคราว ผู้ที่ได้รับหน้าที่สำคัญนี้คือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี คำถามเกิดขึ้นว่า เหตุใดจึงไม่เป็นนายภูมิธรรมเวชยชัย ที่จะได้ทำหน้าที่นี้ คำตอบคือ มีการปรับตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ซึ่งมีการโยกย้ายตำแหน่งหลายตำแหน่ง คำสั่งโปรดเกล้าครม.ใหม่ นายภูมิธรรมพ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายภูมิธรรมจึงยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งใหม่ได้ จนกว่าจะผ่านขั้นตอนเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ในวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 หมายความว่าทันทีที่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง แม้เพียงตำแหน่งเดียว ก็ถือว่าต้องพ้นจากตำแหน่งเดิมทั้งหมด และยังไม่สามารถใช้อำนาจในตำแหน่งใหม่ได้ บุคคลที่จะเข้ามาทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีได้ คือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งยังคงดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีอย่างสมบูรณ์ และไม่อยู่ในกลุ่มผู้ถูกเปลี่ยนตำแหน่ง จึงสามารถปฏิบัติหน้าที่รักษาการนายกได้ทันที